สวัสดีครับ อยู่กับเราครับ ช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ วันนี้นะครับ
อยู่กับเฮาต่อ
นี่ครับ อยู่กับโกโบริครับ
นี่เราจะพาพี่น้องไปตีลุงสีครับ
ไปตีหยังลุงสี เป็นบ้าดิเจ้า ฮะ เจ้าเป็นพม่าดิ เออ คิดแล้วครับ คิดแล้ว คิดบ่ออกครับ บอกผิดครับ บางหนึ่งครับ นี่ครับ
ไปครับพี่น้อง
นี่ครับ อยู่กับทหารขององครักษ์
สวัสดีแบบไอ้สายัณห์ พี่เป่าสายัณห์นะ
เอ้ย สวัสดี เออ เฮ้ย
เป็นงานที่โตครับ ครับ มาที่เฮาเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ที่ไหนก็ฝากปฏิทินเลย สหพันธ์เมืองครับ
ครับ
เพื่อสมทบทุนร่วมคะแนนสร้างโรงพักช้างให้บุญส่ง น้ำอ้อย น้องธันวาครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าช่วงสิเข้าหน้าฝนอีกแล้วครับ
ใกล้หน้าฝนแล้วเนาะ
จังใดก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับที่พี่น้องที่เพิ่นบริจาคมาเนาะ
ครับ หน้าฝนแล้วพอได้บังแดดบังฝนเนาะ
พอได้เพิ่นได้อยู่ ยามนั้นเฮาก็ โอ้ เห็นช้างได้อยู่นำแดดนำหยังก็สงสารเพิ่น
ครับ
สงสารเฮาก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าทุกของทุกอย่างก็ต้องใช้
ครับ
กำลังแรงทรัพย์เนาะ
ครับ ครับ ก็ถูกต้องครับ ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยาก
ติดต่อไปทางไหนสอนได้เลย
มีส่วนร่วมในการสร้างโรงพักช้างของเด็กๆ นะครับ ก็ทางเรามีปฏิทินนะครับ มีปฏิทิน ก็สนใจก็ติดต่อไปได้ทางพี่เล็กนะครับ สำหรับท่านที่อยากมีส่วนร่วมนะครับ อยากมีส่วนร่วมในการสร้างโรงพักช้างนะครับ ทางเราก็มีปฏิทินของพี่เล็กนะครับ ที่ทำขึ้นนะครับ แล้วก็ เพื่อจะได้มี เพื่อจะได้มีส่วนร่วมนะครับ ในการสร้างโรงพักช้างครั้งนี้เราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วแต่สะดวกครับ นี่ก็ได้เสาแล้วนะครับ ก็ยังขาดตรงหลังคาแล้วก็สันไทยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อไปทางพี่เล็กนะครับ ถ้าอยากมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับ ทางเรามีปฏิทินนะครับ ปฏิทินที่พี่เล็กได้ทำขึ้นเอง ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านอยากมีส่วนร่วมในการสร้างโรงพักช้างในครั้งนี้นะครับ ครับผม นี่ก็หันมาดูควาญเต้ยต่อนะฮะ หลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ นี่เราก็มาดู องครักษ์นะครับ องครักษ์ประจำซุ้มของเรานะฮะ นี่ครับ ทำทุกอย่างครับ สากกระเบือยันเรือรบ ทำได้หมดครับ
เป็นหมอก็เป็นแล้วครับพี่น้อง หมอแคนก็เป็นแล้ว หมอลำก็เป็นแล้วครับ นักออกแบบยังก็เฮ็ดเป็นแล้วครับพี่น้อง
ไอ้สิเป็นหยังอีกทีนี่
อยากเฮ็ด อยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับ เฮ็ดให้พี่น้องได้ทุกอย่างครับ บ่เฮ็ดแต่แก้ผ้านะครับ
นี่ครับ ขวัญเมืองแอบมองหน้านิดนึงนะครับ เอาเก็บ
ดีเด้เนาะ เพิ่นให้เฮาเข้าใกล้ได้เนาะพี่น้อง ต้องถามพ่อเทนครับ พ่อเทนเลี้ยงเพิ่นมาจากจักปีครับ
โอ้ย เลี้ยงบ่จักปีดอก บ่แม่นเลี้ยงดอก ขี่ คือจับได้ จับได้
ว่านั่นแหละ ตอนนั้นเพิ่นอายุจักปี
ตอนนั้นอายุประมาณ 10 ปีน้อยๆ นี่แหละ ตอนนี้ก็เท่าไหร่อะ
ตอนนี้ 16 17 แล้วครับ
ตอนนี้ 16 17 ก็ประมาณ 12 11 12 ปีนี่แหละ ก็มาอยู่นี่ก็ 5 ปี 6 ปีแล้ว
จะง่ากับเหย้าให้นี่แหละพี่น้อง ไม่กลัว
ครับนี่ แต่ก่อนง่าแคบๆ ครับ นี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะจำกันไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนนี่เข้าใกล้ได้ ขี่ได้ จับได้นะครับ ตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้ว เขาก็ห่างกันนานด้วยนะครับ ประมาณ 5 ปีแล้วครับ ตอนนี้เขาก็จำไม่ได้อะ บางทีเขาอาจจะจำได้นะครับ แต่ด้วยวัยของเขา เขาโตขึ้นเยอะเลย เขาอาจจะไม่อยากจำนะครับ เขาคิดว่าไม่จำเป็นเลยต้องจำนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ แม่นบ่ ขวัญเมือง ขวัญ เอาไปแล้ว เฮ้ ฮ่า มีเสาต้นนี้เราอุ่นใจนะ ไปดีกว่าครับ ไม่รบกวนดีกว่า ตอนนี้เขาจำเราไม่ได้แล้ว เราไม่ต้องอยู่ใกล้เขา โอ้ พี่เซฟได้กองดินใหม่นะ เช้าก็ได้กองดินมา ประมาณ 6-7 กองครับ พี่เล็กเขาสั่งมานะครับ อู้
ขาเพิ่นเริ่มหายบวมเลยครับพี่น้อง
ขาหายบวมนะครับ นี่
หายดีแล้วนะครับ ฝากถึงพี่น้องที่เพิ่นถามมาเนาะ
หายแล้ว
ขาเพิ่นก็หายดีแล้วครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่ ขาฝั่งนี้ครับ ขาฝั่งซ้ายนี่เนาะพี่เนาะ
ครับ
หายแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ หมอยาขนาดแท้ครับควานเต้ยฮะ ของจริงครับ ไม่ได้โม้ครับ
ยาของเราต้ม182 ชั่วโมงพี่น้อง
<laughs> เออสองตัวนั่นกัน เล่นแล้วล่ะอันนี้ ทำไอ้ธันวากับบุตรทรงก็ยังผูกไว้ที่เก่านะฮะ ยังไม่ได้เอาเข้ามา
182 ชั่วโมงนะครับ การต้มยาของเราครับ
ได้ผลไหมวะ
ครับ หางของแซมสันครับ
ไหน
นี่ครับ
ทางรุด
ครับ ที่ได้อยากได้ละ
เก็บได้เลยครับ
ติดต่อ
เออ วันนี้ก็ สองท่านนั้นไอ้ บุญทรงกับธันวานั้นรู้สึกว่าจะ เล่นแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้วครับเมื่อกี้ครับ เอา น้ำอ้อยกับแม่น้อยเข้ามาแล้ว ที่เรืออยู่ แค่สองเชือกนะครับ ก็ได้ยินเสียง ปิดปิ้วปิดปิ้วอยู่ ในป่านู่นนะครับเดี๋ยวจะไปเอาเข้ามาก่อนนะครับ ครับ นี่โอ้ย ถึงว่าทำไมมีเสียงฮะมีของเล่นนะครับ นั่น ไม้ครับ เนี่ยถ้ามีของเล่นก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ยิ่งลมอย่างนี้ด้วยยิ่งโอ้เข้ากันใหญ่เลยนะครับ
มามา
ไป นี่ก็จะเอาเข้าบ้านนะครับ เหลืออยู่
วันนี้ไม่ค่อยมีรอยนะครับ
แค่สองเกลอนี่นะโอ้ไม่ค่อยมีรอยไม่ถึงครับ ผูกไม่ถึงกันครับ
โอ้ย สู้ ท่านว่ามันมักเฮ็ดให้เฮาเล่นนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> สิ่งนี้ครับ เอาเดี๋ยวให้คอนเทนต์เพิ่นอันนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง
ไป
จูงสร้างกัน นี่เลยครับผมพี่น้อง คอนเทนต์ของเฮากะพาน้องธันวาสิเข้าบ้านแล้วครับ ผมก็อยู่เทิงข้อของบุญทรงครับมื้อนี้เป็นหาวๆครับหนาวๆอากาศเย็นๆครับ ต้องระวังจักหน่อยครับผมนี่ครับ เบิ่งครับ เออ เบิ่งบุญทรงเฮาพาผมบุกป่าใหม่ไปแล้วครับผม เบิ่งไกลๆครับผมนะ ลองครับ เบิ่งธันวาของเฮาสิเล่นดินเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวปล่อยให้ควาญเทนเพิ่นผูกก่อนเนาะครับเนาะ
มีสเกิลบ่อยู่นี่วะ
มี บ่มีตัวนั้น เออ มีอยู่ นี่ครับ ได้ดินใหม่ครับพี่น้องครับ เบิ่ง สิม่วนแฮงเด้อครับผม
ที่ถึกใจเขาล่ะ ใจธันวาครับ
ครับ เบิ่งแม่น้อยของเฮา บ่ค่อยมักกันกับบุญส่งครับ ปานใดครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตั้งใจอยู่ว่าหั่นมันบ่ถืก
ครบครับ เก็บเชือกเข้าบ้านครบเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ กองดินครับ บุญส่งกองหนึ่ง แซมสันนะครับ นู่น แซมสันกองหนึ่งครับ แม่น้อย มาดูแม่น้อย แม่น้อย นู่น ธันวาครับ ธันวา แล้วก็พ่อใหญ่ธงสองกองครับ ก็เทไว้ตรงหลักนั่นอีกสองกอง เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคันครับ แปดคันรถครับ เมื่อเช้า ตักมาเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ ยัง ยังของเจ้าครับ ยังอันนี้แหละ สองตัวนี่แหละ ย่อยกินแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำให้ธันวากินก่อนครับ มา มา ปาก อู้ ห่วงกิน ห่วงกิน กินแล้ว ตอนนี้ยังเป็นกองอยู่นะครับ รับรองพรุ่งนี้เช้านี่ รับรองว่าราบเรียบแน่นอนครับ ธันวาของเราจะเล่น วันนี้นี่รับรองได้เลยว่าเรียบเสมอพื้นเดิมแน่นอนนะครับ เย้ มาวิวไป อาบน้ำไหม น้ำโว้ เอาไม่อาบ บุญส่งครับ ไปบุญส่งต่อ
ช้างของเรานี่เป็นช้างรุ่นใหม่ครับ ต้องกินน้ำแบบสายยางครับ
พ่อใหญ่ธงครับ ใช้มือตัก พ่อใหญ่ธงเป็นช้างโบราณครับ แม่น้อยก็ใช้มือตัก ช้างสมัยใหม่อะ เอายัดใส่ปากครับ สายยางอะ นี่ดูท้องครับ ให้ดูแต่ละเชือกนะครับ ไงก็ฝากโครงการสร้างบ้านของน้องๆ ด้วยนะครับ สนใจปฏิทินนะครับ อยากเป็นส่วนร่วมในการสร้างโรงช้างของน้องๆ ในครั้งนี้ก็ต่อไปทางพี่เล็กได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปทุกคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ